แตงโมครึ่งซีกของชีวิตคู่ ความรักไม่ใช่แค่การมีใครสักคน แต่คือการใส่ใจในสิ่งที่ดูเหมือนไม่สำคัญ ชายคนหนึ่งทะเลาะกับภรรยาเรื่องเล็กๆที่บานปลายจนไม่พูดจากันเป็นอาทิตย์ เริ่มเรื่องจากวันหนึ่งเขาเปิดตู้เย็นแล้วเห็นแตงโมลูกหนึ่ง จึงเอามาผ่ากินจนหมดไม่เหลือให้ใคร วันนั้นภรรยาเปิดตู้เย็นแล้วเจอเพียงเปลือกแตงโม เธอเงียบไปก่อนจะกลายเป็นงอน และก็กลายเป็นโกรธ ผู้ชายรู้สึกว่าเธอไร้เหตุผล โกรธกลับด้วย เพราะคิดว่าเรื่องเล็กแค่นี้มันไร้สาระ ทะเลาะกันจนเธอต้องโทรหาพ่อสามี เล่าให้ฟังว่าลูกชายของเขาไม่ใส่ใจชีวิตคู่แม้กระทั่งเรื่องแตงโม จนวันหนึ่งทั้งคู่ก็ไปเยี่ยมพ่อแม่สามีที่ต่างจังหวัด หญิงสาวเข้าไปนั่งคุยกับแม่ในห้องทีวี ชายหนุ่มเดินเข้าห้องนอนเล่นมือถือแบบไม่สนใจใคร สักพักพ่อของเขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับแตงโมครึ่งซีก ยื่นให้ลูกชาย ลูกชายก็ขอบคุณ แล้วก็หยิบช้อนตักกินอย่างเอร็ดอร่อย แต่ก็ยังไม่หมด เหลือขอบเละๆเอาไว้ ไม่นาน พอพ่อกลับมาอีกครั้งคราวนั้น เข้ามาพร้อมกับแตงโมอีกครึ่งซีก ยื่นให้ลูกชายดูแล้วก็ถามว่า ลองดูซิว่าครึ่งลูกเนี้ยกับครึ่งลูกในมือแกต่างกันตรงไหน ลูกชายมองแตงโมทั้งสองครึ่งก่อนจะตอบว่าไม่เห็นต่างเลยครับพ่อ พ่อยิ้มและก็พูดต่อว่าต่างสิ ซีกนี้เมียแกกินอยู่ในห้องทีวีน่ะ แกดูสิ เธอตักกินจากขอบด้านข้างไล่เข้าไปถึงกลาง แต่ยังเหลือความสวยงาม แต่ของแกน่ะ ตักแต่ตรงกลาง เลือกที่หวานๆที่สุด ขอบที่ไม่ชอบแกก็เหลือไว้เละๆ แกกินแบบเนี้ยไม่คิดว่าใครจะตามมากินต่อเหรอ แค่แตงโมลูกเดียวพ่อก็เห็นแกแล้ว เมียแกใจใหญ่กว่าและใส่ใจมากกว่าแกแค่ไหน ลูกชายก้มหน้าลงด้วยความละอายใจ พ่อไม่หยุดเพียงเท่านั้น คนสองคนแต่งงานกันไม่ได้อยู่กันแค่วันสองวัน แต่คือทั้งชีวิต ถ้าแตงโมแค่ลูกเดียวแกยังไม่ใส่ใจแล้วเรื่องใหญ่กว่านี้จะขนาดไหน ถ้าเมียแกกินแบบแก ทำนิสัยแบบแกไม่แคร์ไม่เหลืออะไรให้กันเลย แกจะรู้สึกยังไง ชีวิตคู่มันต้องให้และรับ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งกินแต่ตรงกลางหวานๆ แล้วปล่อยให้อีกคนต้องกัดกินเปลือกน่ะเหรอ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะบางครั้งสิ่งเล็กน้อยคือสิ่งที่ใหญ่หลวงที่สุดในเรื่องความสัมพันธ์ของชีวิตคู่นะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ อย่ากินอะไรที่หวานที่สุดและปล่อยให้คนที่เรารักกินส่วนที่เหลือของเรานะคะ เพราะในชีวิตคู่นะไม่ใช่แค่เราอิ่มคนเดียว แต่อีกคนต้องรู้สึกอิ่มกับเราไปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกในคลิปต่อๆไปค่ะ